เราอยู่ข้างหน้าทางเดินเข้าไปตรงขุนน้ำนะครับที่เป็นสระมรกต แล้วตรงนี้มันคือ อ่าอำเภอหรือตำบลตำบลบ้านถ้ำมั้ง ก็คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมอยู่ตรงนี้แหละตอนเพิ่งเกิดมาแต่จำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าย้ายไปในเมืองเร็ว ย้ายไปอำเภอเมือง จำอะไรไม่ได้เลยตอนอยู่แถวเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราเดินไปครับเขาบอกว่าไม่เกินร้อยเมตรอ่ะเดี๋ยวถึงข้างในแล้ว
มานะเหมือนเขาเอาเอาอะไรโยนไว้อะ
อะไรโยน
เหมือนเขาเอาสีเอาอะไรโยนไปแล้วให้มันเป็นสีเขียวๆอะ สวยนะ แต่
เนี่ยที่มาของสีเขียวของสระ จากคำบอกเล่าของยาย <laughs> เดินมานิดเดียวครับประมาณเนี่ยร้อยเมตรเหมือนที่เขาพูดแหละแป๊บเดียวถึงตรงเนี้ย สระขุนน้ำมรกต เดี๋ยวพาไปดู ความมรกต
มันเป็นปรากฏการณ์ที่
ข้ามสะพานนี้ไปครับ เนี่ย มา เป็นไงมรกตไหม เฮ้ยก็เขียวอยู่นะ ดูดิ สวยอยู่สวยอยู่ แต่นี่มันน้ำอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ ทำไมฝั่งนู้นมันเป็นน้ำตาลเห็นปะ นะ ตรงนั้นนะ ฝั่งนี้เขียวครับ ไม่ได้มีอะไรละ สำหรับ ที่นี่ ที่เป็นไฮไลท์หลักๆก็น่าจะเป็นถ้ำตรงตัวถ้ำมากกว่า